I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. So I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. It'll happen again, oh, watch it happen over and over again.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำและรีวิวนะครับ รถยนต์ Eco Car นะครับ สภาพดีสภาพใหม่น้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับเพราะรถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 13,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดนะครับ ก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือ Toyota Yaris ATIV นะครับ รถคันนี้เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ ที่สำคัญคือเลขไมล์คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ 13,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรถ Eco Car นะครับที่เหมาะสำหรับเอาไว้ขับในเมืองนะครับ จอดง่ายขับสบายนะครับ ก็ขอแนะนำรถยนต์คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกสักหนึ่งคันนะครับ ก็กลับมาดูที่รายละเอียดของตัวรถกันนะครับสำหรับสีสันภายนอกนะครับ ก็มาในสีแดงสดใสมากๆนะครับ สีเงางามไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ โคมไฟหน้านะครับ ไฟสปอตไลท์ก็คืออยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ พอรถผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ ด้านหน้าก็มีเป็นไฟ Daytime นะครับผมอยู่ที่บริเวณกันชนนะครับ บริเวณกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวถังเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รถคันนี้ก็คือเป็นรถมือเดียวประวัติดีมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าสภาพสวยทั้งภายนอกและภายในนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางใหม่ปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะครับ ก็มาดูที่สภาพรายละเอียดของภายในรถกันบ้างนะครับ เปิดประตูมาต้องบอกเลยว่าสภาพภายในใหม่มากน้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับ เบาะคู่หน้าและก็เบาะหลังนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับ สามารถใส่แผ่นซีดีเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction แผงประตูก็สวยทุกบานนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ เบาะโดยสารด้านหลังก็สภาพสะอาดน่าใช้งานมากๆครับ ก็มาสำรวจที่ฝากระโปรงด้านท้ายรถดูบ้างนะครับ เปิดมานะครับก็จะมีถาดวางของนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ตะเข็บตัวถังด้านท้ายนะครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับผม รถไม่เคยถูกชนทางด้านท้ายนะครับ ชนหนักชนเบาไม่มีทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ก็บริเวณที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการเคยติดแก๊สมานะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบระบบไฟฟ้าภายในกันดูนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ สตาร์ทเครื่องมาก็ ไม่มีไฟเตือนไฟโชว์นะครับ แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผม ก็ดูทันสมัยน่าใช้งานนะครับ เครื่องเสียงใส่แผ่น CD MP3 แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ก็ที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่ม Multifunction สำหรับ ควบคุมระบบเครื่องเสียง กระจกหน้าต่างทั้ง 4 บานนะครับ ขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ แล้วก็ รวมถึงระบบ Central Lock นะครับ แล้วก็ตัว พับแล้วก็ปรับเลนส์มองข้างนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น parking sensor นะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานได้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมขนาด 1,200 ซีซีนะครับ ใช้งานน้ำมันเบนซินอย่างเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับ ส่วนสภาพของตัวถังด้านหน้านะครับ บริเวณซุ้มล้อเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ สติกเกอร์และรอยอาร์คต่างๆ เป็นของเดิมจากโรงงานทุกตำแหน่งนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด น็อตไม่ขยับนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบในทุกตำแหน่ง ส่วนราคาขายของรถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาขายเอาไว้ที่ 369,000 บาทนะครับ รถมีเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ส่วนลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนคร่าวๆก็ประมาณ 7,800 บาทนะครับ ระยะเวลา 60 เดือน สำหรับ Toyota Yaris ATIV 1.2G นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีว่าเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 13,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิกัดสำหรับดูรถคันนี้อยู่ที่ถนนนวมินทร์ซอย 74 กรุงเทพนะครับ สำหรับการรีวิวรถในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
I don't ever wanna see you and I Never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk, and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret. I don't ever wanna see you, and I never wanna miss you again. It'll happen again, oh, watch out.